ขันธ์ห้ารูปกับนาม กายกับใจ ทำไมจึงเข้าใจยาก ที่จริงแล้วเรื่องขันธ์ห้าก็คือเรื่องชีวิตของคนเราเองนี่แหละครับว่ากระบวนการการทำงานของมันเป็นอย่างไร ทำไมเราจึงต้องมาเรียนรู้ มาทำความเข้าใจในเรื่องขันธ์ห้า ก็เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นที่ตั้ง ของความยึดมั่นถือมั่น ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็คือรูปร่างหน้าตา อวัยวะ ทุกส่วนที่เป็นรูปธรรมนะครับ หมายเอาตัว คนคนหนึ่งนั่นแหละครับว่าเป็นรูปเป็นอวัยวะทุกส่วนตั้งแต่ ฝ่าเท้าจนถึงปลายเส้นผมนั่นเรียกว่ารูปธรรม สิ่งที่จับต้องสัมผัสได้ ส่วนที่สองเรียกว่านามธรรม หรือว่าจิตใจนะครับ เรียกง่ายๆก็คือกายกับใจ ตัวใจนี้ก็จะแสดงอาการได้เพียง4อาการเท่านั้นนะครับลักษณะของจิต เมื่อใดจิตที่ไปทำงานในรูปแบบของไปรู้สึก เรียกว่าเวทนา เมื่อใดที่จิตไป ทำงานหรือไปทำหน้าที่ กำหนดจดจำไปสำคัญหมายในสิ่งต่างๆเรียกว่าสัญญา เมื่อใดที่จิตไป นึกไปคิดไปจินตนาการไปวาดหวังไปจำเพาะเจาะจง ไปโกรธไปเกลียดไปชอบไปชังลักษณะนี้เรียกว่า สังขาร แล้วเวทนาสัญญาสังขารนี้มันก็รวมลงที่ วิญญาณ ขันธ์ที่ห้าในวิญญาณ วิญญาณเป็นตัวธาตุยืนที่ทำงาน ร่วมกับทุกขันธ์ ตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเป็นตัว ยืนโรงนะครับ ถ้าไม่มีตัววิญญาณเข้าร่วม กายก็ทำงานไม่ได้เวทนาสัญญาสังขาร ก็ทำงานไม่ได้ ถ้าเราพูดถึงกระบวนการการทำงานของ ขันธ์ห้าเนี่ยมันก็จะ เริ่มตั้งแต่กายใช่ไหมครับรูปร่างกาย ได้รับผัสสะ จึงจะเกิดเวทนา อารมณ์อื่นๆจึงจะต่อขึ้นมาได้ ทีนี้เมื่อกายได้รับผัสสะ ก็เกิดวิญญาณ กาย วิญญาณ เมื่อเกิดวิญญาณเกิดการรับรู้ ก็เกิดสัญญาจำได้ว่า มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อจำได้รู้สึกตัดสิน รู้จักอารมณ์นั้นๆแล้วมันจึงจะกลายเป็นเวทนา เมื่อกลายเป็นความรู้สึกแล้ว มันจึงจะกลายเป็นสังขารก็คือความนึกคิดปรุงแต่งแปรปรุงที่จะ จัดการกับความรู้สึกนั้นยังไง การทำงานของขันธ์ห้ามันจะเรียงลำดับอย่างนี้นะครับ กาย วิญญาณ สัญญา เวทนา สังขาร เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอาศัยรูปเกิดขึ้นก็เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวลาขันธ์ห้ามันทำงานจริงๆก็มีกาย วิญญาณ สัญญา เวทนา สังขารนะครับมันจะจบลงที่ความนึกความคิดความปรุงแปล ที่จะ กระทำต่อความรู้สึกต่อสถานการณ์นั้นๆนะครับ นี่คือคร่าวๆในกระบวนการการทำงานของขันธ์ห้า โดยตัวขันธ์ห้าเอง ไม่ได้ทุกข์โดยตัวขันธ์ห้านะครับพระพุทธเจ้าบอกว่า ขันธ์ห้าไม่ได้ทุกข์อยู่เดิมแต่ทุกข์เพราะ มีบุคคลตัวตนเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ไปอาศัยขันธ์ห้าเป็นที่ตั้งของความยึดนะครับพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าอุปาทานขันธ์ห้า เป็นทุกข์ คือเมื่อใดที่เรามีอุปาทานเข้าไปยึดไปถือว่า รูปเป็นของเราเวทนาเป็นของเราสัญญาเป็นของเราสังขารเป็นของเราวิญญาณเป็นของเรา ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อนั้น แล้วก็ตัวตนบุคคลนี่โดยเดิมแท้แล้วไม่มีมีแต่ขันธ์ห้ามีแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ บุคคลตัวตนเราเขาจะเกิดขึ้นก็เมื่อมีอุปทาน คือการเข้าไปยึด ไปผสมอยู่ในขันธ์ห้านั้นนะครับ ไปยึดเอารูปเอาเวทนาเอาสัญญาเอาสังขารเอาวิญญาณไปยึดเมื่อใด ตัวตนเกิดขึ้นตัวตนเกิดขึ้นเมื่อใด ทุกข์ก็เกิดขึ้นเมื่อนั้นนะครับ